1 2 3 4ปูมละไปยาปอกปอกอาอาทุ่มละไปแช่น้ำมนต์ปาปาเปา
สวัสดี ไม่ เขามีแต่ตำปาปายาป๊อกป๊อก
อ้าว
ตำ เพไม่ภาษาอะไรตำลาปายา ไม่มี
ไม่ผมเพี้ยนไง
อ๋อสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับผมตุ้มมาไปแช่น้ำมนต์
สวัสดีครับ คนบ้าอะไรโซโล่ขวดน้ำ
วับวับวับ
ไม่ผมถามอย่างหนึ่งพาผมมาร้านส้มตำทำไม
วันนี้ผมอยากกินส้มตำครับคุณ
ชอบกินเผ็ดนะคนได้ข่าว
อะไรนะ ชอบกินเผ็ดก็ชอบกินเผ็ด
เขามีแต่ไม่กินเผ็ด ร้องเพลงมั่วทุกเพลงเลยอ่ะโอ้โหปวดหัว
เอ้าผมปวดว่ะ
โอ้ปวดหัว
คือวันนี้คุณผมอยากกินส้มตำ
ครับ ครับร้านน้องผม
ที่เนี่ยเขาเปิดมา20 กว่าปี
จริงปะเนี่ย
ศรีนครินทร์44แวะมาได้ครับผม
จริงปะเนี่ย ครับ
ตั้งแต่แถวนี้เป็นดินแดงอ่ะ
เฮ้ยดินแดงอยู่แถวนู้น
เอาไม่ใช่ เอาเหรอไม่ใช่หมายถึงว่าแถวนี้เป็นดินแดงเลย
ดินแดงอยู่นู้นเส้นไปทางไอ้นั่นวิภา
หมายถึงเป็นถนนดินแดง
ก็ถนนดินแดงอะตรงวิภา
กูรู้แล้วรู้
แล้วมาเถียงอะไรตรงนี้
แต่คือร้านนี้หมายถึงว่าเขาเปิดอะตรงข้ามตรงนี้ยังไม่มีห้างเลยแล้วก็เป็นดินแดงหมดเลย
ก็มีพาราไดซ์ ใจเว้ย
ผมหยอกคุณ
อ๋อ
คือหมายถึงว่าเป็นถนนดินแดง
ไอ้ถนนที่เป็นลูกลังก็คืออ๋อ
ลูกลังอะ
ฝนตกมาชุ่มชุ่มช่ำช่ำโอเค
แล้วก็ผมก็โผล่มา
เอา
นั่นแหละ
ตะกรวดเหรอ มีเชื้อเหรอโอ้โหคนบ้าอะไรมีเชื้อตะกรวดอันแอปหนังโป๊เหรอ
ไม่ใช่เป็น
โอ้ยนี่โหลดแอปหนังโป๊
แอปเกี่ยวกับให้พร
อ๋อให้พรพระให้พร
นะครับ
อ๋อเป็นพระพูดแบบแอปแบล
แอปแล้วพรฮับ
พรฮับ
พรฮับ
อ๋อพรฮับบาปกรรมบาปกรรม
พรฮับ
บาปกรรม คือจะเล่นอะไรอาซ่า
เว็บไปนี่ อาจารย์ผมอยากจะคุยกับทุกคน
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้วสปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
ไม่ได้เล่นไม่ได้
ชัวร์นะไม่ได้สปอนเซอร์นะ
แต่ว่าเอาอย่างนี้ไหมวันนี้
ครับ
ผมจะเป็นส้มตำ100 เม็ด
โอ้โหหมายถึงพริก100 เม็ด
ทิฟฟี่ดิ
ปวดหัว
เป็นหวัด
เป็นหวัด
หวัดขึ้น
อ๋อเป็นหวัดคัดจมูกอ๋อ
ต้องกินทิฟฟี่เขาห้ามกินเยอะนะตากลับ
คนบ้าอะไรกิน ไม่โอ้โห
พริก100 เม็ด
กินคนเดียวไม่เอาด้วยหรอก
แต่ว่า
ยังไง
ผมมีแอปอาซ่าใช่ไหมเอาอย่างนี้
ยังไง
คุณกินสลับกับผมแล้วให้คนในอาซ่า
ได้ ครับ
เลือกระหว่างส้มตำจานธรรมดากับส้มตำ100 เม็ด
โอ้โห
แต่ว่าคนในอาซ่าเขาจะไม่รู้นะไหน
อย่างเจอฝรั่งคุณจะบอกเขาว่าไงให้เลือกการกินพริกฮัลโหลสวัสดี
Hello my friend
my friend เพื่อนเพื่อนของฉัน
lady and gentlemen
ผู้หญิงและผู้สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
is my friend at the fry
และเพื่อนของฉันอีกทีแล้วคุณสบายดีใช่ไหมหรือคุณจะบินแต่คุณ50
at the 50 ครับผม you
ยังไม่เข้าพริกสักเลย
ready
ตั้งนานยังไม่เข้าพริกเลยนะเดี๋ยวสั่งเลยนะ
พี่ทำส้มตำ100 เม็ดให้ผมได้ไหม
ได้จ้า
ได้จ้ะได้จ้ะ
ตำไทยหนึ่งตำพริก100 เม็ดหนึ่งโอเคนะ
ขอบคุณกับที่รักไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ จานจ๋าขนาดไหน
จัดไปแล้วเราไม่กินพวกต้มอะไรซดคอเลยเหรอ
You said it's gonna be a time for you and me, and didn't I know it? Everything is gone, we're children of the war. Where do we go now? We're going nowhere, we're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. We're going nowhere, we're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. I know you wanna go to the city, so let's run.
วู้ฮู้จุ๊บได้ยัง หิวหวีไป
เฮ้ยคนละอะไร
หิวหวีไป คุณ
ครับผม
ผมหิว
น้องฮะน้องเจครับ
ฝันฉันฝัน
เป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไง
ไม่ว่า
เฮ้ยโอ้โหไม่เราใหญ่
แป๊บนึงนะกล่องเสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เดอะทอย
อะไรนะ เฮ้ยแป๊บนึง
ดูการแต่งตัว
ผมนี่เป็นคนแนะนำเขาเองนะ
เฮ้ย
หล่อ
เป็นไอคอนเขาเลยนะ
เป็นไง
อะไรนะ
ไอคอน
ไอคอนโหไอสัตว์
ไอคอน เฮ้ยไม่ใช่
เอาโห
ไปก่อน
กูด่าเจ้าของร้านแล้ว
ไปก่อนเดอะทอยเดี๋ยวมาใหม่
คือมันใส่เสื้อ
อ๋อ
ไอเดือดทอยไม่เท่าไหร่มึงทำงานอยู่อเมซอนเหรอ
ไม่คืออยากเอา ใส่เสื้อเป็นป่า
อันนี้คือสุดๆนะครับคุณผู้ชม
ก็คือบอกกูว่ามีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดอะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เห็นมะละกอแล้วนะ
แต่ดูรวมๆแล้ว
แล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่แต่งไม่เกินฉันบ่ทิ้ง
ไม่อยากคอแล้วอยากดูพี่ปัง
เคมี
ไอ้พี่ปังฮะ
อุ้ย
กูไม่ได้งานด้วย
คุณผู้ชมไม่ธรรมดานะครับผม
ไม่ธรรมดา
ดา
ไม่ธรรมดา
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 ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ตำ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  อันนี้คือส้มตำไทยทั้งคู่
ใช่เนี่ยเหรอที่จะให้เขามาเลือกให้เราอ่ะ
ครับผมใครโดนกิน100 เม็ดเยอะที่สุดคนนั้นแพ้
ครับ แพ้แล้วโดดเลย
จะต้องเติมเงินเติมเกมใช่
เพชรนะ ให้กับอีกคนนึง
ใช่ให้อีกคนนึงโอเคนะ
เก็ต ครับผมเข้าใจแล้ว
โอเคนะคุณ
ครับผม
เริ่มเลยปะ
เริ่มเลยครับผม
เลื่อนไปเลยคนแรกนะคุณ เราจะเจอใครนะครับ
โห
อุ้ยเจ๊
ชื่ออะไรเนี่ยเจ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ก็อยู่กับฤาษีมุนีปะเนี่ย <laughs> มืดจ้า
โอ้แล้วไม่ได้มืดเมื่อไหร่ขึ้นเขียวเป็น ET เลยโอ้โหไม่ไหวอ่ะ
แล้วขึ้นเขียวเลยขออนุญาตนะครับขออนุญาตข้ามนะครับเดี๋ยวเรากำลังหาผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับอุ้ย
ครับผม ครับนี่ Hi
Hi Hi I'm Eve คารามุจิคาราโมเตะ sorry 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 ซอด้วงอ่ะซอสามสาย
หลายซอยวะ ว้าว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อนุ้ยค่ะ
หนุ้ย
ชื่อนุ้ย นุ้ยทำอะไรให้เราอย่างหนึ่งได้ป่ะตอนนี้เรามีส้มตำอยู่2จานให้นุ้ยช่วยเลือกหน่อยได้ไหมว่าจะให้เราอ่ะกินจานไหนจานซ้ายหรือจานขวาขวามือของตัวเองหรือว่าขวามือของผม
อ๋อให้แดกจานนี้
เอาเสื้อดำค่ะ
เอาแล้ว
กูก็นึกว่าจานนี้
เอาแล้ว
ไอ้นุ้ย <laughs> ไม่ทำอย่างนี้
อันที่นุ้ยเลือกอ่ะคืออะไรรู้ป่ะมันคือส้มตำ100 เม็ดเลย
ตอนนี้ให้เลือกระหว่างใครกินสองคนนี้เสื้อขาวหรือเสื้อดำ
ค่ะ ทั้งสองคนนะคะ
ขอบคุณมากครับนุ้ย
นุ้ยนะนุ้ยนะไลค์ให้นุ้ยหน่อยไหม
กดไลค์
กดไลค์เดี๋ยวผมกดไลค์ให้
ผมสามารถกดไลค์ให้นุ้ยได้เลย
นุ้ยกดไลค์ให้หน่อยดิ
นุ้ยกดไลค์ให้เราหน่อยได้ป่ะ
น่ารักจุงเบยอ่ะ เหมือนปลาทองเลยกูเหมือนปลาซ็อกเกอร์เลยอ่ะ
ไม่ ไปแล้ว
โอเคครับ
โอเคอ่ะนุ้ยก็ให้เราแล้วหนึ่งจานแรก
จานแรกนะ
แดกทั้งคู่
แดกทั้งคู่
อ่ะคุณตักก่อนแล้วเดี๋ยวผมตักตามผมอยากรู้ใจว่าคุณน่ะอยากทำร้ายผมหรือว่าคุณรักผม
เอาผมไม่มีทำร้ายนะเพราะว่ามันอันตรายนะพี่ส้มตำพริก100 เม็ดอ่ะ
เอาหลบไปเลยเอาหลบไปเลยเอาหลบไปเลย
ผมรักน้องผมไม่ได้
แล้วก็ไม่เป็นไรตรงนี้มึงแหว่งเลยนะแหม อ้าวตักให้พี่นะครับอ่ะ
หายได้ยังอ่ะ
อะไรนะหนึ่งสองสาม
2 3
แหมใจมึงนะพี่
เอ้า
ดูดิผมรักคุณแค่ไหน
คุณ ไอ้นะ
ผมรักคุณแค่ไหนดูปากน้องนัชชาก่อน
ไอ้นะ
จะจำไว้
ไม่ของผมไม่มีพริกเลยแต่ของคุณอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ
คุณ
เฮียไม่มีกลิ่นส้มตำเลยไอ้สัตว์โอ้ยแสบท้องโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวว่ะ
โอ้ย
ไม่ไหวว่ะ
โอ้ยไม่ไหวส้มตำอ่ะ
ไม่ไหวก็มึงเนี่ยโอ้โหสอดเสื้อทำไมเนี่ยพี่
แสบท้องคนสองไหมคนสองเลย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ชื่อแพรว
แพลวพี่แพลวตอนนี้เรามีส้มตำอยู่2จานมีจานซ้ายกับจานขวาพี่แพลวเลือกว่าจะให้ผมกินจานซ้ายหรือจานขวา
ทางขวา
ขวาคือฝั่งนี้
ขวาคืออันนี้แล้วเหรอคุณจะให้ใครกินระหว่างผมกับคนนี้
เนี่ยเสื้อดำ
จะทำ
ทำไมไม่เลือกเสื้อขาวหล่อๆเนี่ยหล่อๆ
ไม่ชอบความมั่นใจพี่แพลวมาก
ไม่แล้วเขาตอบไม่คิดเลยอ่ะเสื้อดำขอบคุณมากนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เอาพริกเด้อไม่เอาน้ำเด้อ
เอาถั่วไปตัดเผ็ดประมาณนี้
ที่มึงตักไม่ใช่ถั่วนะพริกนะลูกเออพริกนะลูก
เอาพริกเหรอ ไหวป่ะคุณเอฟเฮ้ยเป็นอะไรท้อเหรอ เผ็ดแบบอินเดียดึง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 เผ็ดแบบบราซิลดึงดึงดึงเผ็ดแบบอังกฤษผู้ดีอังกฤษ ดึงดึงเผ็ดแบบปารักวัยดึงดึงเผ็ดแบบกาหน้าโอระปะโอระปะเอ้ยเดี๋ยวทำคลิปกี่นาที โอเค ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไมค์กับ
อุ้ย น้ำค่ะ
น้องไมค์น้องน้ำคืออยากให้
ค่ะ
น้องไมค์กับน้องน้ำเนี่ยเลือกระหว่างซ้ายกับขวาเลือกมาหนึ่งอย่างจะให้กินจานซ้ายหรือจานขวา
ขวาหนูเอาขวา
โอ้โห
แล้วน้องไมค์กับน้องน้ำ
อยากจะให้ใครกิน
อยากให้ใครกินครับ
ถ้ารักเสื้อขาว
ให้เสื้อขาวให้พี่เสื้อขาวกินค่ะ
เย
น้องรัก้พี่แต่พี่ไม่รักน้อง
โอเคขอบคุณน้องไมค์
ขอบคุณมากน้องไมค์กับน้องน้ำครับ
ขอบคุณครับดีนบล็อกไปนะคะเอาอีกแล้วกู
บ้ากามบ้า ผมตักเองว่าผมกลัวรายการ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมกลัวรายการมันยาว
โอเคนะร้อนไม่หมดเลยอ่ะ
เนี่ย
คุณสปิริตจริงเลยอ่ะผมชอบจริงเลยอ่ะมาเลยต่อเนื่องครับ เอางี้ดีกว่าคุณ
ครับ
ผมขอเหลือ5พอได้ไหมเพื่อความไม่ยืดเยื้อ
ได้ อันนี้คนที่สาม
ได้
มาสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ๊บค่ะ
ชื่อจุ๊บ
ตอนนี้เรานั่งกินส้มตำอยู่
ครับผม
อยากให้จุ๊บช่วยเลือกหน่อยว่าอยากให้เรากินจานซ้ายหรือจานขวาแค่นั้นเอง
ซ้ายค่ะ
ซ้ายน้องจุ๊กเนี่ยจะให้พี่เสื้อขาวหรือพี่เสื้อดำกินครับ
เสื้อขาว
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย มึงนี่มันโชคดีจริงนะ
ขอบคุณมากครับน้องจุ๊บ Love you
จุ๊บเลยกดไลค์เลยกด
Love
ไลค์เขาหน่อยพี่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมาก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 
you more ขอบคุณมาก ขอบคุณมากน้องจุ๊บบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย มึงนี่มันโชคดีจริงนะนาลีอุปถัมภ์จริงนะมึงเนี่ยทางผู้หญิงแม่งขึ้นจริงนะอยากกินเยอะจังเลย
กลัวเผ็ดจุงเบยกลัวเผ็ดจุงเบย
อันนะ เต็มปากเต็มคำอร่อยเปล่า
ขอโทษ
ส้มตำนายดำอร่อยเปล่า โชคดีอย่างผมเติมไปนี่แล้วเติมเกมมาแล้วโอ้แอลจีเรียคุณไม่เป็น
แวะไหมคุยแอลจีเรียหน่อยเพราะว่าแอปเนี้ยเขา
อะไรนะ
worldwide นะครับ
คือถ้าเติมเพชรเนี่ยเราสามารถเลือกเพศได้ด้วยนะครับแล้วก็เลือกภูมิภาคได้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปางค่ะ
น้องปราง
ชื่อปางน้องปางครับช่วยพี่หน่อยพี่นั่งกินส้มตำอยู่
พี่อยากกิน
มีอยู่2จาน
ใช่
อยากให้น้องปางเลือกว่าจานซ้ายหรือจานขวาก่อนแค่นี้แค่นี้
ขวา
แล้วน้องปางจะให้ใครกิน
ระหว่างพี่เสื้อขาวกับพี่เสื้อดำครับ
พี่เสื้อดำก็ได้
ทำไมน้องปางทำกับพี่อย่างเงี้ยเอางี้ไม่เป็นไรพี่กดไลค์ให้กันกดไลค์กดไลค์น้องกดไลค์น้องขอบคุณคร
สุดัยอด
บขอบคุณครับขอบคุณครับเอารอเลยล่ะแดกสิ
กินไปเจอพริก
พริก
3-1แล้วนะคุณนำผมนะ
ใช่เหรอ
เอ้ยโดยคนหนึ่งคุณก็แพ้คุณ4แล้วอะ
จริงเหรอ เอาเลยมาต่อเนื่องเลยคุณเฮ้ยไปโหลดมาเล่นกันได้นะ
ผมโลดแล้วสวัสดีครับพี่
เจอกันอีกครับสวัสดีครับพี่
ชื่อประเทือง
ประเทืองประเทืองพี่ประเทือง
ช่วยผมเลือกหน่อยว่า
รับ
ส้มตำอยู่2จาน จานซ้ายกับจานขวาพี่อยากให้เรากินจานไหนซ้ายหรือขวาแค่นี้ซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวาอีกแล้ว
พี่ประเทืองคนสวยพี่ประเทืองอยากให้
พี่คนสวยอยากให้ใครกินระหว่างเสื้อดำกับเสื้อขาว
เสื้อดำหรือเสื้อขาว
ถ้าหล่อๆต้องเสื้อขาวไหม
คนเสื้อดำเลย
ว้าว ชนะเว้ย คุณคือคนตัดสินนะแล้วคุณเลือกผมผมขอบคุณมากเดี๋ยวถ้าพรรษาไหนว่างๆเดี๋ยวให้พี่ผมบวชให้คุณ
เดี๋ยวผมบวชให้คุณบ้าเหรอขอบคุณมากที่เล่นแอป Azar นะ
เนี่ยกดเพิ่มเพื่อนให้เขาเลยเราอยากรู้จักเราอยากซีกับคุณแล้วเราก็กดไลค์ให้คุณด้วยโอเคขอบคุณมากพี่ประเทืองวันนี้
เพิ่มเพื่อนดีกว่า ก็ได้อีก ขอบคุณมากครับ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 
ครับผม หนัก
ลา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 โอ้ยวันนี้ต้องขอบคุณร้านนายดำด้วยนะเนี่ยตำส้มตำพริก100 เม็ดให้เราอ่ะนี่ขอกินนะเนี่ยพี่รักสุขภาพ
ได้ครับ
มะเขือเทศโอ้โหกูไม่น่าเลือกมะเขือเทศเลยน้ำมันอยู่ในมะเขือเทศ
ใช่เหรอ
โอ้แม่งเผ็ดมาก
น้ำมะเขือเทศอะนะ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊เจ้าของร้าน
เจ๊ขออะไรล้างปากอ่ะนะ
เดี๋ยวพ่อกูว่าแล้ว
โอ้ยเผ็ดมากเลยร้านนายดำจัดให้หน่อยนะมีอะไรเป็นเนี่ยมาเสิร์ฟยังเนี่ยลูกมาเลยมาเลยมาเลยลูก
ไม่ใช่ของเขา
อ๋อเราของตากล้องเหรอ
ตากล้องเขาโอ้โห
ว้าว
น้ำจิ้มทะลักน้ำจิ้มแบบทะลักเลย
จริงเหรออันนี้เป็นสไตล์เหรอ
ว้าว น้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มไม่ได้ทะลักเด็กเสิร์ฟเมาใส่เลย
อ๋อ
เจมานั่งตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวนั่งหน่อยดิ
มึงทำนานอยู่อเมซอนสาขาไหนเนี่ย
ไม่ใช่สไตล์
ไอ้เหี้ยนกแก้วนกเกิลเต็มไปหมดเลย
ไอ้ สไตล์มันจะ
มันต้องให้แคบหน่อย
ไม่แล้วไม่ใช่แล้วเขาจะดึงอย่างนี้นะเดี๋ยวทอยอ่ะโอ้โหพุงเบ้อ
ไม่ต้องดึง
ไม่กินข้าวไม่กิน
เลย อ๋ออีก
ไอ้เหี้ยนี่เดือดทอยนะคอมเนี่ย
ข้าวอิ่ม
อย่างอันนี้มีเมนูแนะนำอะไรบ้างไหม
มีไหม
มีเป็นข้าวมันไก่พี่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
แล้วซุปเปอ
อ้าวเดี๋ยวก่อนไม่มีอะไรเหรอกูก็ส่งให้แล้ว
ร์ เสียล็อกครับ
คั่วกลิ้งยุงอะไรมึงก็เล่นๆไป
เผาวันผัดพริกแห้งเงี้ย
เด็กเด็กเสิร์ฟพริกแกงอะไรเงี้ยก็เล่นๆไปหน่อย
มีขาเด็ดเสิร์ฟพะโล้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไป
โอเคยังไง
ฝากด้วยครับกับ EP นี้นะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ขอบคุณมากครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
ครับ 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 ขอบคุณทั้งอาชาแล้วก็นายดำด้วย
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อันนี้ขยี้พวกเดียวกัน พอเขาเข้าแก๊ปแล้ว